สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปนะลาวพัฒนานะ ของวันที่ 18 นะคะแต่พี่ใจลงคลิปวันที่ 13 นะแต่พี่ใจไม่ได้อัพอีกรอบพี่ใจลงแค่ช็อตคลิปเมื่อวานให้ดูนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะเราก็มาดูเลยผลสรุป ผลที่ออกนะคะ 485169 เนาะ48 พี่ใจก็ให้ 9 กับ 8 เด่นนะคะเพื่อนเรามาดูว่า ออกตัวไหนมั่งนะคะ48นะคะเพื่อน48ออกไปทางพี่น้องฝั่งสปป.ลาวสำหรับ6ตัวนะบางที่ก็เอา5ตัวก็85ก็มีนะคะเพื่อน85 85นะคะเพื่อนสำหรับ5ตัวเนาะ สำหรับ4ตัวทางบ้านเราก็เอา4ตัวนะคะผู้ที่ออกก็5169นะคะ69พี่ใจก็มีนะ69นี่พี่ใจก็วงมาให้ด้วยนะคะ6996ต้องไปกลับทุกครั้งนะ นะคะ นะคะสำหรับก็ รอบนี้ก็เข้านะ8ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะเข้า9ทางเรานะคะ9669เนาะพี่น้องนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ในพีระมิดค่ะในพีระมิดคือ เด่นสูตรเด่นทุกสูตรนะคะมาหมดเลยนะคะเพื่อนจ๋า4มานะ4มานี่4นะคะเพื่อนๆ48นะคะ485นะคะ5นี่นะคะ5 1นะคะ69นะคะเพื่อนๆจ๋า6อันนี้มาคู่เลยนะคะ9ก็มี นะคะครบ6ตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องนะแต่ว่าพี่ใจลงแค่ช็อตคลิปนิดเดียวไม่รู้ทันไม่ทันเพราะว่า พอดีพี่ใจไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้อัพคลิปใหม่ลงไปตั้งแต่วันที่13นะคะ เราก็มาต่อของวันที่20กันเลยนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับวันที่20ลาวสตาร์วันที่20วันนี้นะคะพี่ใจก็คำนวณได้นะคะ เด่น2กับ8วิ่งรูดนะพี่น้อง พี่ใจจะบอกให้ฟังนะคะ คือมันมีเด่น3สูตรนะพี่น้องจ๋า1 2 3นะคะอันนี้จะเป็นในสถิติตัวประกอบที่พี่ใจมาจับคู่นะคะที่มันเคย เข้ามาแล้วนะคะ สำหรับเด่นแบบนี้นะคะ งวดก่อนเขาจะ2กับ4เขาก็มี4นะ แต่รอบนี้พี่ใจจับเป็นที่28เพราะเขาออก43 28งวดนั้นนะคะได้สูตรเหมือนกันเลยสูตรแบบ3สูตรตัวเดียวกันเลยนะคะ1 2 3พี่ใจก็เลย มาจับให้เป็นเด่น2กับ8ถ้าเข้ามานะคะรู้สึก8จะมากับ2นะคะเพื่อเบิ้ล2นะพี่น้องเพื่อเบิ้ล2 2นะ รู้สึก2มาแรงภาคนี้นะคะจะมีเบิ้ลไหมอ่ะ มันจะมีเบิ้ลไหมคะพี่น้องจ๋า เนาะพี่ใจก็จับคู่ให้ก็มี20 23 24 28 29 26 25คืออันนี้อย่างนี้นะแต่ว่าพี่ใจก็เขียนแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นชุดนะคะเพื่อนสำหรับ8นะคะก็จะเป็น82 84นะคะพี่น้องเอา89ด้วย นะคะ89เพราะว่าเลขกำลังวันมันจะเป็น635นะเลขกำลังวันวันพุธจะเป็น635พี่ใจก็มาจับ สำหรับชุดกันนะคะเพื่อนชุดกันนะ43ตัวนี้ก็สำคัญนะ34นะคะ36 35นี่นะเพื่อนๆ ก็ พี่น้องชื่นชอบตัวไหนก็สามารถหยิบจับเอาได้นะไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้นะคะถ้าไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถหยิบจับเอาได้เลยนะคะเพื่อนจ๋าพี่ใจอาจจะลง โค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนเย็นๆของวันพุธนะพี่ใจอาจจะลงเป็นแบบสั้นๆน่ะเป็นช็อตคลิปหรืออะไรเนี้ยก็คอยติดตามไว้นะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะหวังว่า สูตร จะเดินดีอีกนะคะเพื่อนพี่ใจไม่ได้ทำสถิติให้ดูพี่ใจคิดว่า4 5 4 5งวดแล้วที่เข้ามาตลอดนะคะเพื่อนเข้า2ตัวบ้าง1ตัวบ้างนะคะก็ ยินดีกับพี่น้องทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วย นะคะได้ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะคะ เนาะงวดเมื่อกี้หวังว่างวดนี้พี่น้องสปป.ลาวก็จะ โชคดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวก็น่าจะเล่นทางฝั่งไทยไว้บ้างนะคะ4ตัวแต่บางที่เขาก็เอา5ตัวเนาะก็ ลองดูพี่น้องในพีระมิดนี้พี่ใจคิดว่ามี3ตัว4ตัวเข้าแน่นอนขนาด6ตัวเขายังครบทุกตัวนะคะเพื่อนๆนะอาจจะเป็นถ้า4ตัวเนาะ พี่ใจจะไม่เขียนนะเพราะว่าถ้าพี่ใจเขียนแล้วคือมันจะเพี้ยนพี่น้องฟังไว้ฟังเลยนะคะ จะมี4มี2นะคะ มี8นะมี3รอบนี้นะ มี4มี8นะคะ ไม่แน่อาจจะมี9ด้วยมีอาจจะเป็น9เพราะว่าเราไม่แน่เราต้องดูกำลังวัน6กับ9ตัวเดียวกันนะพี่น้อง6กับ9ตัวเดียวกันนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงมีเงินมีทองใช้แล้วก็มีโชคมีลาภขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ